โอเคไหมทีนี้เมื่อกี้เราเหยียดแค่เข่าต่อไปเราทั้งสะโพกและปวดอาการตึงแล้วก็คือทำยังไงมันจะกลับมาใช้งานแล้วลักษณะคือประมาณนี้เราเกร็งลงช้าๆแล้วก็แต่คือหลักการมันคือไม่ใช่แบบ โยกอย่างนี้นะหลักการคือในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังข้อพับเข่าก็คือตรงนี้นะครับ หลังข้อพับเข่าเนาะที่เราโพสต์ถามไปบางคนคำแล้วจะได้ รู้สึกว่ามันมีก้อนบวมๆนะจริงๆมันก็คือแฟตหรือว่าเป็นเนื้อเยื่ออ่อนแล้วก็มีกลุ่มกล้ามเนื้ออยู่แถวนี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีปัญหาพวกนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะตรวจยังไงนะวิธีการตรวจส่วนใหญ่อาการเป็นตัวหลักเลยครับอาการก็คือเราจะ เช่น คนไข้มาหาผมนะก็จะนั่งชักโครกนะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีชักโครกเนาะเป็นส้วมซึมก็จะนั่งยองแล้วพอยองนั่งยองนานๆแล้วเหยียดขาเนี่ยมันจะเจ็บแล้วก็ตึงหลังข้อพับนะครับปัญหามันมาจากที่กล้ามเนื้อหรือว่ามีปัญหาอาการปวดที่หัวเข่าครับเคยได้รับการผ่าตัดเข่าหรือคนที่ปวดเข่าบ่อยๆ ทางด้านเข่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะเริ่มอ่อนแรงแล้วกล้ามเนื้อทางด้านหลังพวกนี้มันจะตึงแล้วก็ทำให้มีการ ปวดเกร็งของกล้ามเนื้อก็ได้หรืออาจจะมีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อทางด้านหลังเลยก็ได้เช่นคนที่เป็นนักกีฬาแล้ววิ่งแล้วก็เกิดแฮมสตริงมันฉีกนะครับดังนั้นปัญหาที่มักเกิดขึ้นมันก็จะเกิดกับกล้ามเนื้ออยู่ประมาณ3ส่วนส่วนหนึ่งก็คือแฮมสตริงข้างบนนะอีกส่วนหนึ่งจะเป็น popliteus ที่อยู่หลังข้อพับเข่าเลยซึ่งส่วนใหญ่ popliteus จะเจอในคนที่เคยเจ็บเข่านะแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น gastroc แต่ gastroc มันจะน้อยหน่อยส่วนใหญ่ถ้าเจ็บ gastroc จะไปเจ็บเอ็นร้อยหวายแทนนะครับประมาณนี้นะส่วนคนที่จะมีปัญหาอาการปวดทีนี้วิธีการตรวจนอกจากอาการแล้วเราจะดูวิธีการคลำแล้วนะวิธีการคลำยังไงก็เหมือนผมเคยสอนไปแล้ววิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อเราจะคลำหาจุดกดเจ็บเนาะบางคนจะคิดว่ามันมีก้อนมีอะไรจริงๆมันก็คือ fascia มีก้อน เป็นพวกกล้ามเนื้อชั้นลึกของเราแล้วก็มีไขมันบางส่วนนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่ามันจะมีหลอดเลือดที่อยู่หลังข้อพับต้องระวังนิดนึงต้องคลำให้เป็นเนาะ popliteus เนี่ยมันจะจับจากทางด้านในนะออกมาทางด้านนอกแบบนี้นะครับดังนั้นเวลาเราคลำเนี่ยไม่เจอเขาเพราะเขาอยู่ลึกจะเจอตรงกล้ามเนื้อมัดอื่นมากกว่าไม่เป็นไร แต่เวลากดถ้ามันมีอาการปวดตึงแสดงว่าสงสัยว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดนั้นแหละนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเอ็นของ ตัว แฮมสตริงนะครับก็จะเป็นจุดแถวๆนี้ที่มีอาการปวดเนาะเรานวดคลายกล้ามเนื้อวิธีการคลายมีอุปกรณ์2อย่าง อย่างแรกคือลูกบอลอย่างที่2คือเชือกลูกบอลทำอะไรลูกบอลผมสอนคร่าวๆนะกดเข่าเกร็งหัวเข่า แล้วกดลงไปที่กล้ามเนื้อเลยโดยตรงนะครับอันที่2เรายืดกล้ามเนื้อไปพร้อมกับการกดร่วมด้วยก็ได้หรือจะกดก่อนแล้วค่อยยืดก็ได้เนาะ ยืดแล้วก็กดคลึงกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับแต่ว่าเราอาจจะเกร็งมากเราแนะนำว่าให้นวดก่อน เนาะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบขาไม่แข็งแรงแล้วปวดเข่ามากก็อาศัยเชือกพันไว้แล้วก็ล็อกไว้ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับทีนี้มันก็มีปัญหาว่าเอ๊ะพอมันอาการมันเริ่มดีขึ้นอาการคลายมันดีขึ้นแล้วเนี่ย นอกจากการนวดการยืดแล้วเนี่ยเรามีวิธีอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมสอนท่ายืดอีกท่าหนึ่งนะนอกเหนือจากตรงนี้ จะเป็นท่านี้ใช่ไหมครับ ที่เราเคยสอนกันถูกไหม เหยียดเข่าลงไปข้างหลังนี้แล้วก็ย่อเข่า ในลักษณะนี้นะครับขาข้างที่เราจะยืดจะอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับโอเคนะ พอได้เนาะเราจะยืดตรงๆนะครับหรือ พาดแบบนี้กระดกปลายเท้าขึ้นแล้วทิ้งตัวลงไป
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บหนึ่ง
ครับ
กล้องไม่โฟกัส
โอเค
แป๊บหนึ่งโอเคได้
ตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆกระดกปลายเท้าขึ้นแล้วทิ้งตัวลงจะยืดแฮมสตริงด้านหลังนะครับตรงนี้ เข่าเหยียดตรงเนาะใครที่เหยียดงอเข่าไม่ได้จะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมพวกนี้ก็ต้องค่อยๆทำเบาๆนะครับใครมีคำถามถามไหมเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ดูอีกทีนึง ทำแล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับนี่คือวิธีการลดอาการปวด ก่อนนะแต่เนี้ยที่จะบอกวันนี้นอกเหนือจากการลดอาการปวดอาการตึงแล้วก็คือทำยังไงมันจะกลับมาใช้งานแล้วก็เดินแล้วมันจะไม่ขัดได้นะมันมีวิธีด้วยนะครับมาดูกันนะ <coughs> อุปกรณ์ ยางยืดพันกับขอบเตียงแบบนี้นะครับ หมอนนะดูเนาะ ผมขออนุญาตนะเอาขาข้างหนึ่งนะครับข้างที่มีอาการเนาะเกร็งเข่ากดเข่าใส่หมอนในลักษณะนี้เกร็งหัวเข่าลงนะ แบบนี้นะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะ ทำประมาณสัก 2-3 เซตก่อนโอเคไหมครับพอได้ไหม แบบนี้นะครับ อันที่2นะครับไปต่อนะ พอได้นะ ถ้าพวกนี้จะเน้นนิดนึงอันที่2เราจะนอนคว่ำ แล้วก็ ยังไม่ใช้ยางนะครับสมมุติว่าขาข้างที่เรา <coughs> ที่เราเป็นข้างซ้ายเนาะเราจะค่อยๆงอเข่าขึ้นในลักษณะนี้ พับเข่าเอาเข่ามาแตะก้นถ้าใครแตะได้ก็แตะแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะให้ทิศทางมันประมาณนี้แล้ววางลงช้าๆ เอาใหม่ งอเข่า2แบบนี้ นะครับ10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันเนาะ หลังข้อพับเข่านะ3ใครเป็นอยู่บ้างครับลองทำดูนะ หรือคนที่ปวดหัวเข่าเข่าเสื่อมก็ทำได้นะพวกนี้ทำได้เลยนะครับไม่ผิด นะลองใช้ดูท่าบริหารพวกนี้10 ครั้งเป็น1เซตแล้วเราก็พักโอเคไหมทำต่อ นี้ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายไป เราจะเพิ่มความยากเข้ามาหน่อยโดย การใช้ยางแล้วนะทีนี้เอายางเข้ามาคล้องไว้ที่ข้อเท้าในลักษณะนี้นะครับ ดึงยางให้ตึงนะ เกร็งเข้ามาฟึบแล้วเวลา สุดนะ ค่อยๆปล่อยลงช้าๆ โอเคไหมถ้าสั่นๆแบบนี้แสดงว่ายางมันตึงไปแล้วก็ยางมันแข็งไป นะครับแล้วค่อยๆปล่อยลง2ไม่ต้องดึงแบบยางจนขาดนะครับเอาเข้าที่ได้ ค่อยๆ3นะขาซ้ายผมไม่ค่อยแข็งแรงนะสั่นใหญ่เลย 4โอเคไหมพอได้ไหมครับ ดูนะผมก็จะนั่งประมาณนี้5ฮึบ เมื่อยนะเนี่ย6 10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะ7เอาลองเอาดูสิ แล้วก็8คือหลักการมันคือไม่ใช่แบบ โยกอย่างนี้นะหลักการคือ ค่อยๆผ่อนลงช้าๆโอเคไหมหลักการมันคืออย่างนี้ค่อยๆผ่อนลงช้าๆ โอเคนะครับพอได้นะ แล้วก็ทำประมาณสัก 2-3 เซตนะถ้าแข็งแรงก็ทำเยอะหน่อยอ่ะทีนี้ มาดูที่บริเวณก้นเราด้วยก้นเราก็ต้องให้แข็งแรงขึ้นนะครับก้นนะทำไงล่ะก้นก็คือยกก้นขึ้นเลยครับ ในลักษณะนี้เข่าจะตรงๆนะฮะ แล้วก็วางลงช้าๆนะ ฝึกก้นนะก้นก็มีผลกับตัว back line เหมือนกันนะ2ไปเลยฮึบ นะครับเจ็บหลังข้อพับเข่าเนี่ยด้านหลังเขา จะทำงานไม่ค่อยดีนะครับหลังข้อพับเข่าเราทำงานไม่ค่อยดีคอไม่หนุนหมอนนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับประมาณนี้ถ้าคอหนุนหมอนเป็นไงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับงี้ เลือดไม่เดินขึ้นหัวนะเวียนหัวแล้วนะ แล้วก็ประมาณนี้ลงช้าๆขึ้นช้าๆ10 ครั้งเป็น1เซตสัก 2-3 เซตใครเก่งทำเยอะใครไม่เก่งก็ค่อยๆเพิ่มนะ เนาะแต่ละคนทำไม่เท่ากันนะครับอย่าลืมอย่างที่ผมเคยสอนแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ทุกคนฝึกได้นะจะเยอะจะน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมพอได้นะครับต่อนะ ทีนี้ เราจะลงจากเตียงแล้วเราจะมาดูท่าต่อไป เวลาเราจะทำท่าเอ็กซ์ไซส์พวกนี้อย่างหนึ่งที่เราควรจะทำคือเราจะไม่ทำแบบยืดเยอะเกินไปหรือนวดมากเกินไปก่อนจะทำเอ็กซ์ไซส์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรายืดเยอะเรานวดมากมันจะทำให้ แรงของเรามัน drop ลงนะครับมันจะทำให้ ความแข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไม่พร้อมในการออกกำลังกายดังนั้นเรายืดนิดเดียวพอดูนะ ขาข้างที่มีอาการเนาะ ประมาณนี้นะครับให้มันตึงๆเข่าจะเหยียดอย่างนี้เนาะแล้วก็ดึง ได้ยินเสียงเข่าผมไหม <laughs> ลั่นเลยนะเหมือนการจัดกระดูกของเข่าเลยฮะ เห็นไหมฮะเกร็งขึ้นมาใช้กล้ามเนื้อด้านหลังอันนี้ ทุกท่านจะงงนี่คือขาข้างที่ปวดนะครับผมก็สลับไปสลับมานะเพราะว่าขาผม แรงไม่ไหวละถ้าทำทุกท่านี่ก็คงจะเมื่อย แล้วเวลาเราทำจริงๆเราไม่ใช่แบบภายใน10นาทีจบทุกท่านะเราก็จะใช้เวลาอยู่อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง20นาทีครึ่งชั่วโมงแบบเนี้ย เนาะแต่ละท่าต้องพักดื่มน้ำด้วยนะครับไม่ใช่ทุกท่าเราพักดื่มน้ำนะ คือต้องไม่เหนื่อยเกินไปประมาณนั้นนะครับ ไหนใครลองทำตามแล้วเป็นยังไงพอได้ไหม ถ้าใครไม่มั่นคงก็ เก้าอี้นะครับจับไว้ เหยียดเข่าโอเคไหมพอได้ไหม โอ้นิ้นดังตลอดเลยเห็นไหม2ฮึบ3ฮึบ4 10ครั้งเป็น1เซตแล้วเราก็พักสมมุติครบ10เราพักก่อน พักก่อนให้กล้ามเนื้อ มันคลายก่อนแล้วเรามาต่อนะ ลองไว้ใต้ข้อเข่าอย่างนี้ก่อนนะ ตรงใต้ข้อพับเข่าแบบนี้นะครับแล้วก็เหยียดตึง1 2โอเคไหมครับ3 4 5 6 7อีกข้างหนึ่งก็ทำก็ได้นะถ้ามันไม่เจ็บก็ทำไว้กันไว้8 9 10โอเคไหมครับพอได้นะ ต่อมาพอได้เนาะลองดูอีกข้างก็ได้เป็นไงไม่รู้เนี่ยอีกข้าง สังเกตขาคนเราความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับผมถนัดขาขวาง่ายเลยใช่ไหม เห็นไหมฮะได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมทีนี้เมื่อกี้เราเหยียดแค่เข่าต่อไปเราทั้งสะโพกเลยนะครับผมขออนุญาตทั้งสะโพกก็คือ ข้อเท้ากระดกขึ้น โอเคไหมครับ ทั้งหลังเลย เห็นนะ2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคไหมอย่างนี้เนาะสำหรับคนที่แข็งแรงแล้วเราก็จะมีท่าที่มันยากขึ้นเช่นอย่างนี้นะครับ เอาสเต็ปมานะ ตัวนี้อยู่นี่เนาะขาข้างที่เจ็บนะครับขึ้น แล้วก็ค่อยๆลงช้าๆขึ้น ลงช้าๆสังเกตผมจับโต๊ะเลยนะถ้าใครแข็งแรงแล้วไม่ต้องจับ ลง ขึ้น ลงโอเคไหม พอได้ไหมครับลองเอาไปใช้ดูนะ แต่ถ้าใครยังปวดอยู่ยังไม่ต้องรีบมาทำท่านี้เนาะถ้าใครปวดตึงยังมีอันนั้นก็ไปคลายไปนวดก่อนประคบร้อนไปก่อนถ้ามันเริ่มดีขึ้นเราต้องมาทำท่าพวกนี้เพื่อจะกลับไปใช้งานให้ได้เนาะ มาหลายท่านมาถามว่าวิธีการรีแฮบวิธีการฟื้นฟูทำยังไงพวกนี้เลยครับ นะจริงๆมันจะมี อีกสักท่าหนึ่งโอเคไหมพอได้นะ พอได้เนาะฟึบประมาณนี้นะครับข้างที่เป็นนะขึ้นข้างไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้โอเคทีนี้ <coughs> สุดท้ายละ เอาสักท่าหนึ่งสควอต หลังข้อพับเข่าแล้วก็ย่อลง สควอต เนาะจริงๆเอาขาข้างเดียวนี่แหละแต่ว่าสควอตต้องลงตรงๆนะถ้าใครเป็นผู้สูงอายุหน่อยก็เป็น wall squat แต่ถ้าอันนี้คือ ถ้าเราไหวนะถ้าเราไหวประมาณนี้นะครับ ไหวเลยนะ1 2 3 ฮึบ 4ผมจับเก้าอี้ไว้เพราะว่ากลัวผมล้มนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไร พูดเล่นไม่มีอะไรหรอกประมาณนั้น แต่ให้มีสิ่งแวดล้อมไว้เกาะหน่อยนะถ้าไปออกกำลังกายที่บ้านระวังนะครับอันตรายนะครับ เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายแบบใช้ยางยืดเนาะ ฟึบโอเคไหมใต้เข่านะใต้เข่านะใต้ข้อพับเข่านะ ประมาณนี้นะครับไม่ใช่หลังข้อพับเข่านะ ใต้ข้อพับเข่าก็พอ นะ ย่อเหยียด ช้าๆนะ เหยียดจะได้หลายส่วนเลยโอเคนะ เหยียดทิ้งหลังตรงๆทิ้งก้นตรงๆแล้วหลังตรงนะครับทิ้งก้นลงแล้วก็หลังตรงๆโอเค แต่ถ้าใครเป็นผู้สูงอายุอย่างนี้ก่อนนะแนะนำ เอาวอเอาติดผนังก่อนนะ อุปกรณ์เยอะมาก แบบนี้นะครับชิดผนัง ย่อเข่า แล้วเหยียดขึ้นแค่นี้ก่อน สำหรับคนที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยแล้วปวดเข่าอ่ะเอางี้ก่อนคนที่มีเข่าเสื่อมมีอะไรก็แบบนี้ก่อนโอเคไหม อาจจะใช้ลูกบอลวางที่ข้างหลังแล้วชิดผนังไปเลยนะครับอาจจะย่อเข่าแค่นี้ก็ได้ย่อค้างก่อนก็ได้แล้วก็ สลับเหยียดขึ้น10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันโอเคไหม ทีนี้มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่ กรณีที่เป็น popliteus อย่างเดียวเลยนะ popliteus คือกล้ามเนื้อตรงนี้ใช่ไหมล่ะ กล้ามเนื้อที่มันพาดมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับกล้ามเนื้อที่มันพาดวิธีการฝึก popliteus มันจะแตกต่างกับกล้ามท่าพวกเมื่อกี้ก็คือ ลองอย่าประมาณนี้นะครับมีเก้าอี้จับย่อเข่าลง แล้วเราจะหมุนตัว หมุนเข้า สังเกตดูนะ ขาข้างนี้นะครับผมขออนุญาตถอดถุงเท้านะมันจับไม่อยู่ มันลื่น
ข้างนี้คือขาข้างที่
<laughs> ขาข้างที่เจ็บคือข้างนี้ครับข้างซ้าย
ข้างซ้าย
มันลื่นถ้าเท้า ต้องใส่รองเท้าดีๆโอเคดูเข่าผมนะ เขาจะหมุนอย่างนี้นะครับ
คือคล้ายๆบิดใช่ไหมคะ
ใช่บิดตัวแล้วงอเข่านิดนึงแล้วบิดอันนี้เฉพาะ popliteus อย่างเดียวเลยนะครับเวลาคนที่เป็นที่กล้ามเนื้อตัวหลังข้อพับเข่า ท่านี้ด้วย ถ้ามันปวดก็พักก่อนถ้าใครทำท่านี้แล้วปวดแสดงว่ากล้ามเนื้อมันยังไม่พร้อมนะ ทำเท่าที่ไหวก่อนย่อเข่าลง หมุน หมุนขาอยู่ปลายเท้าชี้ตลอดเลยนะ หมุนแต่ตัวเข่าอย่างเดียวเนี่ย จะตึงแล้วนะฮะ โอเคไหมพอได้เนาะนี่คือ train popliteus นะครับ
แล้วแบบคนที่จะทราบว่าเป็น popliteus ก็คือสังเกตได้ไหมคะว่าแบบเวลาเราบิดเข่าแล้วเรารู้สึก
ก็คือ ได้ตอนนั้นก็ได้ส่วนใหญ่ popliteus คือมันเจ็บเพราะว่าเคยเจ็บที่เข่าเอ็นไขว้ฉีกกับคนที่เอ็นไขว้หน้าฉีกเอ็นไขว้เข่าฉีกเนี่ยส่วนใหญ่ popliteus จะตึง ที่ตอบกันมาบอกว่าอาการเป็นไงคือ popliteus นั่นแหละส่วนใหญ่จะตึงเนาะ hamstring ส่วนใหญ่เกิดจากการไปออกกำลังกายหนักๆไปวิ่งเงี้ยฉีกเงี้ยอีกคนละเรื่องกันก็จะคนละมัดกันแต่ popliteus จะอยู่หลังข้อพับเข่าแล้วเป็นกันเยอะเหมือนกันเข่าเสื่อมพวกนี้ก็เป็นดังนั้นเวลาเรา train popliteus เราก็จะ separate จะแยกเฉพาะตัว hamstring ออกไปเลยนะ hamstring เราย่อ hamstring เขาก็อยู่ใน range ที่เขาไม่ action แล้ว เราก็จะ action เฉพาะ popliteus อย่างเดียวโอเคไหม ถ้าพวกนี้ถ้าคนไข้แบบ เจ็บอยู่แล้วก็แบบ เจ็บมากอย่าเพิ่งทำถ้าทำได้ถ้าเราเริ่มเจ็บน้อยลงเราค่อยมาทำนะครับโอเคเนาะถ้าเจ็บมากให้ไปเน้นออกกำลังกายแบบยืดเหยียดแทนอีกอันนึงที่อยากให้ทำไหนๆสอนไปแล้วก็อยากให้ทำ ก็คือใช้นอร์ดิกก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆจะมีคนจับที่ข้อเท้าแล้วก็เราจะเกร็งอันนี้กรณี hamstring หลังข้อพับเข่า เป็น hamstring วิธีการคือค่อยๆ หาอะไรล็อกเท้าไว้แบบนี้แล้วเราก็ โน้มลงไปแต่จริงๆเนี่ยถ้าคนที่แข็งแรงจริงๆเลยเขาจะเกร็ง hamstring แล้วก็ ล็อกตัวไว้ตลอดเลยนะซึ่งผมทำไม่ได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อลำตัวต้องแข็งแรงด้วยแต่ว่าลักษณะคือประมาณนี้เราเกร็งลงช้าๆ โอเคไหม ประมาณนี้แต่ว่าผู้สูงอายุคงไม่ต้องทำนะครับ
ท่านี้ยากเคยทำแล้วทำไม่ได้
ยากเพราะว่าเกร็งต้องเกร็งก้นเกร็ง hamstring ยากต้องมีคนจับด้วยอันนี้ผมเกาะเอาเนี่ยจริงๆมันต้องมีคนจับข้อเท้าแล้วเราก็จะเกร็งลง โอเคไหมประมาณนี้แหละนะครับสำหรับปวด หลังข้อพับเข่าซึ่ง วิธีการเช็คไม่ยากนี่นั่งท่านี้ก็ได้นั่งท่านี้แล้วพอลุกปุ๊บเจ็บตึงเนี่ยอันเนี้ย น่าจะใช่อาการของไม่ hamstring ก็เป็น popliteus ละก็ต้องไป test ดูต้องไปหาจุดกดเจ็บซึ่งเรากดเองก็พอได้อยู่แต่เราต้องรู้ตำแหน่งคือ hamstring เขาจะอยู่ที่ด้านข้างหัวเข่าตรงนี้ครับขอบตรงนี้นะเวลาผมคลำคนไข้ก็จะเจออย่างเงี้ยถ้า popliteus เขาจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ทะแยงทะแยงหน่อยนะแล้วก็ gastroc เนี่ยจะอยู่ลงมาต่ำๆหน่อยตรงนี้แต่ว่า gastroc คนเจ็บน้อยส่วนใหญ่จะเป็น popliteus กับ hamstring โอเคจริงๆมันก็จะมีอีกกล้ามเนื้ออีกหลายกลุ่มที่อยู่หลังข้อพับเข่าแล้วก็ถ้าเผื่อเจอว่ามันเป็นพวกแบบ ก้อนทิชชูเป็นแบบเป็นซีสเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องไปหาคุณหมอ ortho นะให้เขาตรวจให้นะครับเราจะได้ confirm ตัวเราด้วยโอเคนะครับมีคำถามไหม ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจวิธีการดูแลตัวเองเนาะถ้าท่านอยู่ในช่องนี้ก็แสดงว่าท่านกำลังสนใจวิธีการดูแลตัวเอง อย่างตามหลักการของทางการแพทย์นะก็ติดตามพวกเรานะครับใน Facebook เหนื่อยนะเนี่ย Facebook แฟนเพจนะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับแล้วก็ YouTube Channel ของเราอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย นะครับจะได้มาไลฟ์สอนแล้วก็คลิปในไลฟ์เนี่ยเราเอาไปลงใน YouTube ต่อแล้วใน YouTube เนี่ยก็ยังมีคลิปวิธีการออกกำลังกายและดูแลตัวเองถ้าใครอยากได้ท่าทางวิธีการออกกำลังกายก็ทักใน inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าเราก็เอาคอนเทนต์ที่ในคอมเมนต์เรา ขอมาเนี่ยถ้ายังไม่มีไม่เคยสอนก็จะมาทำพวกนี้ไว้ให้นะครับส่วนใครอยากจะปรึกษาก็ปรึกษาเข้ามาใน LINE ของเรานะ LINE OA @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับก็ตอบช่วงคลินิกเปิดนะ 9 โมงเช้าถึงประมาณ 2 ทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เฉพาะ9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นใครทักมาตอนตี 4เราก็ยังไม่ตอบนะครับ ให้มาตอบตอนเช้านะตอบช้านิดนึงแต่ว่าเวลาถามถ้าอยากจะปรึกษาเนี่ยรบกวนให้ใส่ข้อมูลเราหน่อยว่า เรามีข้อมูลอะไรบ้างแต่ถ้าใครอยากขอคลิปมาขอเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้เพราะเราทำคลิปเยอะมากแล้วมีเป็นร้อยๆคลิปเลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะปรึกษาก็จะมีเรื่องเพศน้ำหนักส่วนสูงอายุโรคประจำตัวพวกนี้ก็แนะนำว่าให้เล่าให้เราฟังหน่อยไม่งั้นเราไม่รู้เลยดังนั้นมันก็จะเดาๆไปอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับก็ Line แอดของเราครับ @bunditclinic เนาะทิ้งมาแล้วเดี๋ยวเขาจะมี list รายการให้เรากรอกให้ แล้วก็ เรารักษามีคลินิกกายภาพบำบัดนะครับ 0853699977 ก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าช่วงโควิดเราก็จะจัดคิวให้มันพอดีนะครับ 0853699977 มีทั้ง แบบคลินิกเลยแล้วก็แบบวิดีโอคอลด้วยนะวิดีโอคอลก็ ใช้ไลน์ของเรานี่แหละในการ call หากันก็ ใครสนใจเรื่องของวิดีโอคอลหรือว่า telemed เนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะครับโอเค เหนื่อย <laughs> ประมาณนี้เนาะ แล้วพบกันนะครับไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ หรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกที่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการรักษาทางกายภาพบำบัดบัณฑิตคลินิกของเรามี 2 สาขาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวารินชำราบหรือสาขาพิบูลมังสาหาร สามารถโทรปรึกษาจองคิวได้ที่ 085-369-9977 ครับ 085-369-9977 ครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับอาการ สามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ LINE ID @bunditclinic นะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ